สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้มาอยู่ในไร่มันสำปะหลังครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาและก็เจ้าของแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองคนเลยอ้าวแนะนำตัวก่อนเลย
ครับ ชื่อเอกบัญชาถาวรครับ
คุณเอกบัญชาถาวรนะครับอ่าแล้วก็
ครับ
คุณสุพนายาน้อยค่ะ
อ่าคุณสุพนายาน้อย แปลงมันสำปะหลังของสุพนาเนาะ
ค่ะ
อ่าแปลงนี้อ่ะตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
ตำบลคุยบ้านโอง
ครับ
อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรครับ
นี่นะครับอ่าคุยบ้านโองอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
คุณสุพนาครับ แปลงไร่มันของเรานี่กี่ไร่ครับ
สามไร่ค่ะ
สามไร่นะครับ พันอะไรครับ
ระยองห้าค่ะ
ระยองห้านะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนใกล้จะเก็บผลผลิตแล้ว
ใช่ค่ะ
นะปีนี้แตกต่างจากทุกปีการดูแลอะไรยังไง
ก็ระยะแรกก็ใส่ปุ๋ยไปครึ่งลูก
นะฮะ
สามไร่
สามไร่เนี่ยนะ
ค่ะ
ใส่กี่ครั้ง
ใส่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ค่ะ ระยะเริ่มต้นเลย
เก้าเดือนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกครั้งเราใส่กี่ครั้ง
ทุกครั้งก็จะใส่พอมันได้สักประมาณสามเดือนก็จะใส่อีกครั้งนึง แต่นี้ไม่ไม่ใส่ฉีดโฟทีอย่างเดียว
อ๋อที่ผ่านมาปกติเราปลูกมันเนี่ยเราจะใส่สองรอบ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ใส่
หนเดียว
หนเดียวแต่เอาโฟทีมาฉีด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
สามครั้งค่ะ
สามครั้ง
ค่ะ
นะเก้าเดือนเนี่ยนะ
ค่ะ
แตกต่างไหม
แตกต่าง
มากน้อยแค่ไหน
หัวมันมันใหญ่ แล้วต้นเขียวต้นใหญ่
อืมพึงพอใจไหมครับ
ใบเขียว พอใจค่ะ
พอใจมากแล้วคุณเอกมาดูตลอดไหม
มาดูตลอดครับ
ดูบ่อยแค่ไหน
ก็เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ครับ
ทุกครั้งที่เรามาดูมันเป็นไง
ก็ดีใจครับ
อืม
พอเห็นพืชเจริญเติบโตดี
ครับ
ใบเขียวใบใหญ่ใบหนา
อืมแล้วพอเห็นหัวเป็นไง
ชื่นใจครับ
อ่าชื่นใจ
พอหัวใหญ่ยาวดก
อ๋อนะครับชื่นใจที่มันใหญ่ยาวดกแบบนี้นะครับคุณสุวรรณีเห็นแล้วเป็นไงครับ
ครับครับ
ก็ชื่นใจหัวมันใหญ่กว่าทุกครั้งที่ปลูกมา
เออ ชอบใหญ่ๆอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> นะเอาซูมซูมดูนิดนึงครับดูความใหญ่ฮะนี่ครับนี่คิดว่าทุกหัวน่าจะใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงครับ
น่าจะใกล้เคียงกันเนาะนะครับอ่าโอเคนะครับที่ผ่านมาสามไร่ของคุณสุวรรณีได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ
ก็สามไร่ได้ประมาณสิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
ใช่ค่ะ
นะครับปีนี้ก็คิดว่าน่าจะได้มากขึ้นไหม
น่าจะได้มากกว่า
มากกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนทุกปีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเอาใจช่วยครับก็ขอให้คุณสุวรรณีนะครับมีผลลัพธ์ผลผลิตที่มากขึ้นสุดท้ายครับถามนิดนึงครับว่า โฟร์ ที นะครับที่เราเอามาใช้ถูกแพงยังไงครับ
ก็ระยะแรกที่เราซื้อมาฉีดก็ว่าแพง
อืม
พอเอามาฉีดแล้วพืชเขียวโตดีก็สมกับราคาค่ะ
อ๋อสมกับราคานะนะครับทั้งหมดสามไร่หมด
ค่ะ
โฟร์ ที ไปเท่าไหร่ครับ
ไปซองครึ่ง
สองครึ่ง
ค่ะ
สองครึ่งเองนะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกไม่ใช่อีก
ยังเหลืออีกครึ่งซอง
อ่าโอเค
ยังไม่ได้ใช้
นี่เขาใช้ไปแค่สองครึ่งคุณมาดูเดือนละครั้งเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแน่นอนมากครับอ่าขอบคุณคุณเอกครับคอยติดตามคอยดูแลลูกค้านะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณเอกและคุณสุวรรณีแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ